เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรที่ทำให้คนเป็นล้านล้านๆคน ที่ไม่เคยเจอกัน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ยสามารถรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันได้ในคำว่าชาติ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ครับ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองคำว่าชาติไปตลอดกาลเลยก็ได้ คำตอบของคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มดังเล่มนี้เลยครับ Imagination Communities หรือถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็คือชุมชนจินตนาการ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของเบเนดิกต์แอนเดอร์สันที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการวิชาการไปทั่วโลกเลย แล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันใหม่หมดเลยว่า เอ๊ะ ไอชาติที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ คำถามสำคัญที่แอนเดอร์สันชวนให้เราขบคิดก็คือ อะไรคือสายใยที่มองไม่เห็น ที่มันเชื่อมโยงคนแปลกหน้าจำนวนมหาศาล ให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกันได้ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่การอาศัยอยู่บนแผ่นดินผืนเดียวกันแน่ๆ แล้วมันคืออะไรกันล่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเข้าไปที่หัวใจของแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า กับคำที่ทรงพลังมากๆคำว่าชุมชนจินตนาการ นี่เลยครับคือแก่นของเรื่องทั้งหมด ชุมชนจินตนาการคำนี้ในภาษาไทยออกเสียงให้ถูกคือ ชุมชน จินตกรรมนะครับ จินตกรรม คือความหมายของมันก็คือว่าชาติเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนรู้จักกันแบบเห็นหน้าค่าตากันจริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันเกิดจากภาพในหัวของเราทุกคนที่เราแชร์ภาพเดียวกันว่า เราคือชุมชนเดียวกัน เรามีชะตากรรมบางอย่างร่วมกัน แอนเดอร์สันก็เลยอธิบายลักษณะของไอ้เจ้าชุมชนจินตนาการนี้ไว้ 3 ข้อหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นสิ่งที่ถูกจินตนาการขึ้นมา เพราะในความเป็นจริง เราไม่มีทางรู้จักคนในชาติได้ครบทุกคนหรอกครับ แต่เรามีภาพของพวกเขาอยู่ในหัวของเรา 2. มันมีขอบเขตจำกัด คือจินตนาการนี้มันมีพรมแดนของมันสิ้นสุดตรงนี้ พ้นจากนี้ไปก็คือชาติอื่นแล้ว และข้อ 3 มันมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเอง เพราะแนวคิดเรื่องชาติเนี่ยมันเกิดมาในยุคที่ผู้คนเขาอยากจะเป็นอิสระ อยากจะปกครองตัวเอง ทีนี้แหละครับมาถึงจุดที่ผมว่ามันพีคมากๆ แล้วก็เป็นไฮไลท์ในงานของแอนเดอร์สันเลย คือเขาไม่ได้บอกว่าแนวคิดเรื่องชาตินิยมแบบนี้มันเริ่มที่ยุโรป อย่างที่หลายๆ คนอาจจะเข้าใจกันนะครับ แต่กลับเป็นที่ทวีปอเมริกาต่างหาก โอ้โห เรื่องมันน่าประหลาดใจตรงที่ว่า ชาติแรก ๆ ของโลกเนี่ยไม่ได้เกิดในฝรั่งเศส อังกฤษหรือเยอรมนี แต่ดันไปเกิดในกลุ่มอาณานิคมของสเปนในทวีปอเมริกาโน่นเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันสวนกระแสความเชื่อเดิมๆแบบสุด และนี่คือหัวใจของข้อเสนอนั้นครับ บทที่ 4 ของหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่าผู้บุกเบิกครีโอหรือ Creole Pioneers ว่าแต่กลุ่มคนเหล่านี้คือใครกัน แล้วพวกเขามาเกี่ยวอะไรกับการสร้างชาติได้ยังไง ครีโอก็คือคนที่มีเชื้อสายสเปนแท้ๆนี่แหละครับ แต่เกิดในดินแดนอาณานิคม ลองนึกภาพตามนะครับ มีข้าราชการครีโอคนหนึ่งที่เก่งมากๆ แล้วก็ทะเยอทะยานสุดๆ เขารับใช้จักรวรรดิสเปน ถูกส่งไปทำงานทั่วดินแดนอเมริกาเลย ตั้งแต่เม็กซิโกลงไปถึงเปรู แต่พอจะไต่เต้าไปถึงตำแหน่งสูงสุดในสเปนแผ่นดินแม่ กลับไปต่อไม่ได้ครับ เหมือนมีเพดานกระจกที่มองไม่เห็นกันเอาไว้ ประสบการณ์ร่วมที่ถูกกีดกันแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนสเปน แต่เป็นอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วพวกเขาจะรู้ได้ยังไงว่าข้าราชการครีโอที่อื่นก็รู้สึกแบบเดียวกัน คำตอบก็คือเทคโนโลยีการพิมพ์ หรือที่แอนเดอร์สันเรียกว่าทุนนิยมการพิมพ์ครับ หนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์ในเม็กซิโกเนี่ยถูกส่งไปให้อ่านกันถึงโคลัมเบีย มันทำให้พวกเขารู้ว่า เฮ้ย เราไม่ได้รู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียวนะ มันเลยเกิดเป็นเครือข่ายความรู้สึกร่วมในแนวระนาบขึ้นมา และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของชุมชนจินตนาการแห่งใหม่ ฟังดูเป็นทฤษฎีที่เฉียบคมมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือว่าโมเดลที่มันดูสวยงามขนาดนี้เนี่ย มันใช้อธิบายการกำเนิดชาติในลาตินอเมริกาทุกๆที่ได้จริงหรือเปล่า พอเราลงไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย กลับเจอปริศนาที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ
นักวิชาการรุ่นหลังๆ ก็เลยเริ่มตั้งคำถามท้าทายครับว่าไอ้โมเดลผู้บุกเบิกครีโอที่ดูเหมือนจะลงล็อกเป๊ะๆเนี่ยนะ มันครอบคลุมความเป็นจริงที่มันหลากหลายและวุ่นวายในดินแดนละตินอเมริกาได้ทั้งหมดจริงเหรอ
พอเราเอาโมเดลของแอนเดอร์สันมาวางเทียบกับความเป็นจริงปุ๊บ โอ้โห เห็นช่องว่างเต็มไปหมดเลยครับ โมเดลของเขาเนี่ยตั้งอยู่บนสมมติฐานว่ามีภาษาพิมพ์ที่ใช้ร่วมกันใช่ไหมครับ แต่ในความจริงเนี่ยลาตินอเมริกามีภาษาถิ่น มีภาษาชนพื้นเมืองเต็มไปหมดเลย โมเดลพูดถึงข้าราชการที่อ่านออกเขียนได้ แต่ประชากรส่วนใหญ่ในตอนนั้นกลับอ่านหนังสือไม่ออก และที่สำคัญที่สุดโมเดลเหมือนจะมองว่าทุกคนรู้สึกร่วมกัน แต่ในความเป็นจริง สังคมมันมีความแตกแยกทางเชื้อชาติและชนชั้นแบบรุนแรงมากๆ มันก็เลยเกิดเป็นข้อท้าทายใหญ่ๆกันมาครับ อย่างแรกเลย กลายเป็นว่าชาตินิยมที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นแค่โปรเจกต์ของคนกลุ่มเล็กๆ ก็คือพวกชนชั้นนำครีโอเท่านั้นเอง 2. แล้วคนส่วนใหญ่ของทวีปล่ะ ทั้งชนพื้นเมือง ทั้งคนที่ไม่ได้พูดภาษาสเปน พวกเขาไม่ได้ถูกนับรวมอยู่ในจินตนาการนี้เลยนะครับในช่วงแรก และ 3. คือการจะกระจายความคิดเรื่องชาติให้ไปทั่วถึงดินแดนที่มันกว้างใหญ่ไพศาล ผ่านป่าเขาทะเลทรายที่มันตัดขาดกันเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา มันกำลังบอกเราว่า พลังของจินตนาการในการสร้างชาตินั้นน่ะ เป็นเรื่องจริง แล้วก็ทรงพลังมากๆด้วยครับ แต่ว่ากระบวนการของมันซับซ้อนและแตกต่างกันไปในแต่ละที่แต่ละแห่งครับ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ แนวคิดเรื่องชาติ ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวที่เอาไปใช้กับที่ไหนก็ได้ แต่มันคือสิ่งที่ถูกจินตนาการและถูกประกอบสร้างขึ้นมาแตกต่างกันไปในแต่ละบริบท เพราะฉะนั้นทฤษฎีของแอนเดอร์สันจึงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่ช่วยให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้องกับความเป็นจริงที่ซับซ้อนได้ต่างหาก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับชื่อหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ ที่ชื่อว่า ชาตินิยมในลาตินอเมริกา กระแสลมแห่งความซับซ้อน เพราะหัวใจของการทำความเข้าใจเรื่องชาติเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การหาคำตอบสำเร็จรูปง่ายๆ แต่อยู่ที่การกล้าเผชิญหน้ากับความซับซ้อนของมัน สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดต่อกันนะครับว่า ถ้าหากชาติคือผลลัพธ์ของการจินตนาการร่วมกันของผู้คนในอดีต แล้วในโลกปัจจุบันที่มันเชื่อมต่อถึงกันหมดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแบบนี้ ชุมชนที่เรากำลังเลือกที่จะจินตนาการร่วมกันในวันนี้ จะนำพาเราไปสู่อนาคตแบบไหนกัน